วันนี้เรามาร้านท่อ 4G Turbo นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนท่อ CBR 650 ครับ
เจ้าให้มัน
ผมต้องตัดตรงนี้ทิ้งหน่อยนะพี่
แล้วไม่จะใส่ตัวนี้การเก่าได้ไหม
ใส่ได้เหมือนเดิม
ได้
เพราะผมตัดแค่เนื้อตรงนี้ทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวระยะท่อที่มันจะสวมมันไม่พอ
โอเค
มันจะติดล้อก่อน
ครับ ทำการถอดท่อแล้วครับ
มากับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจจากเจ้าแบบนี้จะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา บ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า
ก็เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการใส่นะครับตอนนี้ช่างกำลังโมอยู่นะครับ
ใส่ใจอ้าย ที่พาไปกินแกงหน่อไม้
ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งท่อเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา แต่อ้ายขอสัญญา
เสียงอย่างกับรถไฟฟ้า
ว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะถ้าเจ้าได้
โอเคครับ
ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย
เรื่อง
แค่อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน หันมาแนม
เสียงอย่างกับรถไฟฟ้า โอเคครับผม ไม่เรื่องครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ก็เป็นท่อไดโว่เรานะครับ ที่ถอดออกมานะครับ สภาพยัง กริบนะครับ
หลงฮัก
กริบเลย
คนบ่มีใจ เจ้าฮักไปก็เสียใจคือเก่า
มีถลอกสติ๊กเกอร์นิดนึง โดนอะไรไม่รู้
หลงฮักคนที่เขาบ่หัวซา
สภาพก็ ไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ
เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ
ใช้มา2 ปีกว่านะครับ
ก็มีแต่อ้ายนี่แหละ
พอมาใส่เครื่องเดิมไอ้ท่อเดิมนี่
คอยเอาใจอ้ายนี่แหละที่คอย
ดังอย่างกับเสียงจิ้งหรีด
take care เจ้าทุกอย่าง
อะไรดังตรงไหนได้ยินหมดนะครับ
และก็บ่เคยจะห่างไกลให้เจ้านั้นต้องเหงาใจคอยปลอบเวลาเจ้าเสีย
ก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับผม มีอะไรจะอัปเดตให้ดูนะครับ
ใจ
บาย